สวัสดีครับ ผมดรชัยยันสาวนาชัย ในวิดีโอชุดนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างกรอบความคิดการทำงานด้วยหลักการของ TPM คำว่า TPM เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Total Productive Maintenance มันคือการบำรุงรักษา ที่ทำให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น โดยทั่วครอบคลุมหมดทั้งโรงงานทั้งการผลิตและรวมทั้งองค์กรด้วยนะครับ การทำ TPM อย่างเดียว ไม่สามารถที่จะไปถึงจุดที่มันเป็นเป้าหมายได้ ถ้าเราไม่สร้างกรอบความคิดให้กับพนักงานที่อยู่ในกลุ่มที่จะทำ TPM นี้ซะก่อน เพราะฉะนั้นนะครับการสร้างกรอบแนวความคิดการทำงานด้วยหลักการ TPM จึงเป็นสิ่งสำคัญ ก่อนที่เราจะดำเนินงาน TPM เราต้องเปลี่ยน mindset พนักงานซะก่อน ให้มีความคิดในแบบของ TPM ซะก่อนครับ